สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีสระพื้นฐานสำหรับเด็กอนุบาลมาฝากกันนะคะ สระพื้นฐานสำหรับเด็กอนุบาลมีทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สระตัวที่ 1 สระอะ ตัวที่ 2 สระอา ตัวที่ 3 สระอิ ตัวที่ 4 สระอี ตัวที่ 5 สระอึ ตัวที่ 6 สระอือ ตัวที่ 7 สระอุ และตัวที่ 8 สระอูค่ะ เด็กๆจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสระจะมีทั้งเสียงสั้นและเสียงยาว ทีนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำท่าทางประกอบสระแต่ละตัวกันนะคะ ตัวที่ 1 สระอะ ให้นักเรียนนำนิ้วชี้และนิ้วกลางขึ้นมา จากนั้นงอนิ้วดึงเข้ามาหาตัวเองในลักษณะแบบนี้ สระอะจะออกเสียงสั้น ออกเสียงตามคุณครูนะคะ สระอะ อีกรอบนึงค่ะ สระอะ เก่งมากนะคะ ต่อไปสระอา ให้เด็กๆนำนิ้วชี้ขึ้นมา จากนั้นงอนิ้วลงไป เหยียดให้สุดแขน สระอาจะออกเสียงยาวนะคะ ออกเสียงตามคุณครูค่ะ สระอา สระอา เก่งมากค่ะ ต่อไปสระอิและสระอีนะคะ สระอิให้เด็กๆนำมือขึ้นมา จากนั้นโค้งนิ้วเข้าหากันให้อยู่ในลักษณะคล้ายกับสระอินะคะ ดึงเข้าหาตัวเอง ออกเสียงสั้น ออกเสียงตามคุณครูนะคะ สระอิ อีกรอบหนึ่งค่ะ สระอิ ต่อไปสระอีนะคะ ให้เด็กๆเหยียดมือให้สุดแขน ชี้นิ้วชี้ขึ้น ลักษณะจะคล้ายกันกับสระอีนะคะ ออกเสียงยาว ออกเสียงตามคุณครูนะคะ สระอี อีกรอบหนึ่งค่ะ สระอี เก่งมากค่ะ ต่อมาเรามารู้จักสระอึและสระอือกันนะคะ สระอึให้เด็กๆนำมือขึ้นมา จากนั้นทำมือคล้ายๆกับสระอิและยกนิ้วชี้ขึ้นเล็กน้อย ดึงเข้าหาตัวเอง สระอึจะออกเสียงสั้น ออกเสียงตามคุณครูนะคะ สระอึ อีกรอบนึงค่ะ สระอึ ต่อไป สระอือให้เด็กๆนำมือขึ้นมา จากนั้นทำคล้ายๆกันกับสระอีอีกรอบหนึ่ง ชี้นิ้วชี้และนิ้วกลางขึ้น ยืดให้สุดแขนในลักษณะแบบนี้นะคะ สระอือจะออกเสียงยาว ออกเสียงตามคุณครูนะคะ สระอือ อีกรอบหนึ่งค่ะ สระอือ เก่งมากค่ะ ทีนี้เรามารู้จักสระอุและสระอูกันนะคะ สระอุให้เด็กๆนำนิ้วโป้งขึ้นมา จากนั้นดึงเข้าหาตัวเอง คว่ำมือลงให้มีลักษณะแบบนี้นะคะ สระอุจะออกเสียงสั้น ออกเสียงตามคุณครูนะคะ สระอุ อีกรอบนึงค่ะ สระอุ เก่งมากค่ะ ต่อไปสระอู ให้เด็กๆชูนิ้วโป้งและนิ้วชี้ขึ้นมา ทำให้เหมือนลักษณะคล้ายสระอูนะคะ ยืดให้สุดแขนแบบนี้นะคะ สระอูจะออกเสียงยาว ออกเสียงตามคุณครูนะคะ สระอู อีกรอบนึงค่ะ สระอู เก่งมากค่ะเด็กๆ เรามาทบทวนสระทั้ง 8 ตัวไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆทำไปพร้อมกับคุณครูค่ะ สระอา สระอา สระอี สระอี สระอือ สระอือ สระอู และสระอูค่ะ เมื่อเด็กๆได้รู้จักสระทั้ง 8 ตัวแล้ว วันนี้คุณครูมีเพลงสระมาฝาก ไปฟังกันเลยค่ะ
เพลงสระอะสระอา อะอา อะอา อะนั้นมีเสียงสั้น อานั้นมีเสียงยาวหนูหนู รู้หรือเปล่าหนูหนู รู้หรือเปล่าอะและอาเขียนไว้ข้างหลัง อะและอาเขียนไว้ข้างหลัง
เพลงสระอิสระอี อี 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 อีนั้นมีเสียงสั้น อีนั้นมีเสียงยาว หนูหนูรู้หรือเปล่า หนูหนูรู้หรือเปล่า อีและอีเขียนไว้ข้างบน อีและอีเขียนไว้ข้างบน
เพลงสระอึสระอือ อึ อือ อึอือ อึนั้นมีเสียงสั้น อือนั้นมีเสียงยาวหนูหนูรู้หรือเปล่า หนูหนู รู้หรือเปล่าอึและอือเขียนไว้ข้างบน อึและอือเขียนไว้ข้างบน
เพลงสระอุสระอู อุอู อุอู อุนั้นมีเสียงสั้น อูนั้นมีเสียงยาว หนูหนู รู้หรือเปล่า หนูหนู รู้หรือเปล่า อุและอูเขียนไว้ข้างล่าง อุและอูเขียนไว้ข้างล่าง
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆ ได้รู้จักสระทั้ง 8 ตัวแล้ว อย่าลืมเข้ามาดูคลิปของคุณครูบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ